โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสัมพุทธัสสะ โสภะคะวะติโตอะนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทว
โน สุมุโหโต จะสุ สุปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมัง มโน กัมมังปณิ ทิเตปทากินาปทาวิจโยโหหิจยาสุจยม โตปโมทติสุนาคากินาปทากินานิกา วานรปัน
ที่จะถวายก็คือใบลานต้นลานแล้วก็ หลายอย่างล้านนาต่อไปขอเจริญพร
สาธุแห่งหัวตานมัสการก็ตอกดอกไม้ถูกเทียนงามเสียบเนียมือตาตาผู้ข้าทั้งหลายได้ตกแต่งหางในยกยางก็ยำแยงก็ยางเป็นเวรณธรรมว่าลูกหลานมาดังไกลให้อ่อนนอนในกระทำกรรมอันนักยิ่งมวยยิ่งไกลกาหล่อนยี่ว่าจาลงลาสัน หายจากโกโตสาขอสมมาจุอันจุสิ่งสัพพะอย่างอย่างวัวตานทั้งหลายมวลฝูง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะยานิ
ปัจจยานิ
สปาริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยาวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ ภิกษุสงฆ์จงรับ
ใบลานธรรม
ใบลานธรรม
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่ออุทิศส่วน
มีนักข่าวจากไทยรัฐมาด้วยเนาะ ไทยรัฐ
ในอดีตนั้นต้นลานนั้นมีคุณูปการ ต่อบ้านต่อเมืองเรามากนะครับ สมัยก่อนไม่มีกระดาษ เราก็ใช้ใบลาน สืบสาน องค์ความรู้ต่างๆการแพทย์แผนไทย มีข้อจำกัดในการที่จะเอาต้นไม้ไปปลูกในกลาง ถนนนะครับ
ชุดนะ เดี๋ยวท่านมอบถวายแพร่ ก็ทททแพร่เนาะ ครบเนาะ ครบไหม นี่สารลานธรรม
อันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระอาจารย์นะคะที่ให้ ต้นลานมาปลูกที่โรงเรียนค่ะจะมี ของท่านนายกเทศมนตรีรอบของเจ้าอาวาสวัดสูงเม่นแล้วก็ของผอ.มารินีดอกแก้วค่ะ ก็ได้มีการปลูกฝังเกี่ยวกับต้นลานแล้วก็วิธีการทำ วิธีการปลูกแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ของใบลานเพื่อ ดำรงนะคะดำรงเกี่ยวกับไอ้สืบทอดเกี่ยวกับลานธรรมอะไรพวกนี้ค่ะ
ทำไมรดน้ำเฉยๆนะคะ สูงยาว
โอเคครับ
09นะครับ09
พอดีท่านยอดบุญยอดบุญท่านยอดบุญ ใช่ใช่เนี่ยวันนี้พอดีเลย เดี๋ยวท่านอำเภอท่านจะนำแล้ว ผมเกิดก่อนตัวกลับ
การนี้ก็สืบเนื่องจากว่าอำเภอสูงเม่นเองเนี่ยเป็นเมืองที่มีคัมภีร์โบราณมากที่สุดนะครับที่เก็บรักษาไว้ที่ วัดสูงเม่นแต่ปัจจุบันนั้น ต้นลานหรือใบลานที่มันเป็นวัสดุในการทำคัมภีร์ใบลาน เหมือนแบบดั้งเดิมเนี่ย ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมันมีไม่มากนะครับเนื่องจากว่ามีลักษณะทาง พิเศษก็คือว่าต้นลานเนี่ยเวลาออกลูกปั๊บต้นจะตายก็จะเหลืออยู่ในธรรมชาติไม่ค่อยเยอะนะ ผมเองก็ได้เห็นถึงความสำคัญของ ต้นลานซึ่งได้เป็นวัสดุในการที่จะจารึกบันทึกอะไรต่างๆสืบสานภูมิปัญญาต่างๆไม่ว่า สมุนไพรก็ดีการนวดแผนโบราณหรือองค์ความรู้ต่างๆนั้นมีที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยซึ่งมันห่างหายไปก็เลยว่าจะรื้อฟื้นโครงการนี้มาได้ทำโครงการ คืนลานสู่แผ่นดินนะครับ
เป้าหมายของเราจะปลูกไว้ที่ไหนบ้าง
เป้าหมายในการทำโครงการนี้ก็จะปลูกในพื้นที่สาธารณะทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอไม่ว่าถนนหรือว่าสถานที่ราชการ วัด แล้วก็รวมถึง สถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริเวณสองข้างฝั่งแม่น้ำยมนะครับ ซึ่งขณะนี้ผมเองได้เพาะไว้จำนวนหนึ่งแล้ว แต่เพียงแต่ว่ารอให้ต้นกล้าเนี่ยมันมีความแข็งแรงอย่างน้อยข้ามปีสักได้สักปีหนึ่งแล้วก็อนุบาลไว้แล้วก็ให้แข็งแรงเพียงพอที่จะไป นำไปปลูกในพื้นที่สาธารณะครับผม
เป้าหมายของเราคืออยากให้อำเภอสูงเม่น กับต้นลานนี่เกี่ยวข้องกันยังไงครับ
อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือว่ามันเป็นเมืองคัมภีร์โบราณนะครับ เราก็จะสืบสานอนุรักษ์ต่อยอดในการที่จะเพาะให้มันมีต้นลานเนี่ยอยู่ในพื้นที่เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเอานำมาใช้เป็นวัสดุในการที่จะทำคัมภีร์ต่างๆครับ รวมถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยครับเพราะลักษณะต้นสวยครับ
ที่บอกกี้มันมีอยู่ฮันโดต้นหนึ่ง
เป็น